ไปดูสถานการณ์มลพิษจากฝุ่นควันไฟป่า พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ปกคลุมหลายจังหวัดภาคเหนือนะคะ ต้องบอกว่ายาวนานตลอดมาทั้งสัปดาห์แล้วก็ก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ คือเป็นมาในห่วงแบบนี้ สองถึงสาม อาทิตย์มาแล้วที่อยู่ในระดับที่รุนแรง และถือว่าเป็นอันตรายต่อสุขภาพ ซึ่งสาเหตุสำคัญค่ะ นอกจากการลักลอบเผาป่าแล้วยังได้รับผลกระทบจากฝุ่นควันข้ามแดน เมื่อกี้พี่พึ่งเล่าไปเมื่อสักครู่แล้วนะคะแน่นอนประเทศเพื่อนบ้านที่มีปัญหาเรื่องของฝุ่นควันแล้วก็ลอยเข้ามายังประเทศไทย
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นผลกระทบหนึ่งเหมือนกัน โดยเมื่อวานนี้จังหวัดเชียงใหม่ตรวจพบจุดความร้อนจากการเผาป่าพุ่งสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก จุด ที่น่าเป็นห่วงคือเป็นการเผาในเขตอำเภอรอบตัวเมืองมันมากขึ้น ทั้งอำเภอแม่วาง แม่แตง สะเมิง ดอยหล่อ ดอยสะเก็ด สันกำแพง แล้วก็แม่ริมค่ะทำให้ฝุ่นควันลอยเข้าปกคลุมพื้นที่แอ่งกระทะ คือพอเป็นพื้นที่แอ่งกระทะเนี่ยจุดของควันเนี่ยมันยิ่งไปทับถมนะคะ มันไม่ได้ลอยออกไปได้ง่ายๆ มันก็หนาแน่นแล้วก็กระจุกตัวอยู่ตรงนั้น จากการตรวจวัดคุณภาพอากาศของสถานีตรวจวัดกรมควบคุมมลพิษทั้ง สาม จุด พบว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในอากาศเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ แปดสิบแปดถึงหนึ่งร้อยสิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร คือเมื่อสักครู่ที่เราบอกไปเนี่ยช่วง แปดโมงเช้า แต่ช่วงบ่ายๆจะเริ่มปริมาณฝุ่นเนี่ยมากขึ้น งั้นอาจจะขอให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ต้องเช็ครายชั่วโมงนะคะว่าค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ขณะนี้เป็นค่าอย่างไรบ้าง ก็ถือว่าเป็นอันตรายต่อสุขภาพในระดับสีแดง ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่ก็ประกาศแจ้งเตือนให้ประชาชนทุกอำเภอต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยป้องกันนะคะ พี เอ็ม สองจุดห้า ทุกครั้งที่ออกนอกอาคาร ส่วนผู้ป่วยโรคเรื้อรังผู้สูงอายุเด็กเล็กกลุ่มเปราะบางต่างๆไม่ควรออกมาทำกิจกรรมกลางแจ้งในระยะนี้เลยค่ะหรือควรอยู่ในห้องปลอดฝุ่นเท่านั้น อันนี้เป็นคำเตือนที่ออกมาในช่วงนี้นะคะ ไปต่อกันที่จังหวัดลำปาง เมื่อวานนี้ท้องฟ้าเหนือเขตตัวเมืองลำปาง ถูกฝุ่นควันจากไฟป่าและฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ปกคลุมหนาทึบ จากการตรวจวัดปริมาณ พี เอ็ม สองจุดห้า ในอากาศของสถานตรวจวัดกรมควบคุมมลพิษทั้ง สี่ สถานี ในเขตอำเภอเมืองแม่เมาะแล้วก็แม่ทะมีปริมาณ พี เอ็ม สองจุดห้า เกินกว่า หนึ่งร้อย ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรแทบจะทุกจุดเลยนะคะ โดยพบจุดสูงสุดที่ตำบลพระบาท อำเภอเมือง หนึ่งร้อยหกสิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร แล้วก็จากการเช็คนะคะ จาก แอร์ โฟร์ ไทยเมื่อสักครู่ แปดโมงเช้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร คือเป็นสีแดงแล้วนะคะ กระทบต่อสุขภาพแน่นอน แล้วก็จากความหนาแน่นของฝุ่นพิษที่สะสมหนาแน่นบนชั้นบรรยากาศก็ทำให้เกิดปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์สีสดค่ะ ตามภาพแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เกิดจากปรากฏการณ์ที่มันมีฝุ่นหนาแน่น
อืม
มันเกิดการหักเหของแสงอาทิตย์ที่ส่องผ่าน ชั้นฝุ่นควันที่มันหนาทึบทำให้ช่วงเช้ามองเห็นดวงอาทิตย์มีขนาดใหญ่ขึ้น ทั้งนี้เป็นแทบจะทุกอำเภอของจังหวัดลำปางเลยนะคะ ต้องเผชิญกับค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุด จุดห้า ที่พุ่งสูงเกิน หนึ่งร้อย ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรต่อเนื่องเป็นวันที่สามแล้วด้วยเนื่องจากเกิดจุดความร้อนจากพื้นที่ตรงนี้พุ่งสูงประมาณ สองร้อย จุดต่อวันค่ะทำให้เจ้าหน้าที่นี้ต้องทำงานอย่างหนักนะคะต้องเข้าไปดับไฟป่าแล้วก็ต้องเดินเท้าเพราะพื้นที่แต่ละพื้นที่ที่เกิดไฟนั้นเป็นพื้นที่ภูเขาสูงชันเดินทางยากลำบากมากๆท่ามกลางสภาพอากาศซึ่งตอนนี้ก็ร้อนจัดเกินกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียสแล้วด้วยก็ต้องส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ที่เข้าไปทำงานขอให้ปลอดภัยด้วยนะคะ ขณะที่เจ้าหน้าที่พื้นที่อนุรักษ์แบบบูรณาการเชิงพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอมก๋อยค่ะก็ต้องเดินเท้าเช่นกันนะคะไปตามสันเขาที่สูงชันเพื่อไปตรวจสอบเรื่องของจุดความร้อนที่เกิดจากการลักลอบเผาบริเวณป่าห้วยหมาบ้าหมู่ที่สองตำบลม่อนจองอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็บริเวณป่าห้วยเสรียหมู่ที่หนึ่งตำบลบ้านนาอำเภอสามเงาจังหวัดตากซึ่งตรงนี้เป็นพื้นป่าที่จะซับน้ำรอบอ่างเก็บน้ำเหนือเขื่อนภูมิพล ขณะนี้ถูกลักลอบนะคะเผาเป็นบริเวณกว้างจากกลุ่มพรานป่าคือที่เข้าไปหาของป่าไปหาสัตว์ป่าแบบนี้แหละค่ะแล้วก็ใช้วิธีการเผานะคะคือสะดวกง่ายต่อตัวเองแต่ไปทำความเดือดร้อนให้กับพื้นที่ตรงนั้นนะคะ ซึ่งแต่ละจุดเนี่ยก็อยู่บนสันเขาที่สูงชันการเข้าไปตรวจสอบและดับไฟป่าต้องใช้เวลาทั้งวันค่ะและเรียกว่าเสี่ยงอันตรายมากๆนะคะอย่างที่บอกไปต้องเห็นใจเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปทำงานด้วยแต่ละจุดเนี่ยคุณผู้ชมคิดดูเดินตัวเปล่าๆไม่ต้องมีกระเป๋าก็ยากแล้วนี่แต่ละท่านขึ้นไปนะคะเจ้าหน้าที่มีทั้งกระเป๋าอุปกรณ์อุปกรณ์ที่ต้องไปใช้ดับไฟแล้วก็เดินไปแบบนี้ค่ะมันเสี่ยงอันตรายมากๆนะคะแต่ละวันจะเกิดจุดความร้อนในผืนป่าเหนือเขื่อนภูมิพลเฉลี่ยวันละ ห้าสิบถึงหกสิบ จุดทั้งในเขตจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนและก็ตากเจ้าหน้าที่ดับไฟเนี่ยต้องพักค้างแรมไม่ได้กลับบ้านนะคะต้องอยู่ที่นั่นเพื่อที่จะรอดับไฟเพราะการเข้าออกแต่ละครั้งเนี่ยมันใช้เวลายาวนานระยะเวลาในการเดินทางก็เลยต้องไปพักแรมอยู่ในพื้นที่แล้วการเดินทางเข้ามันยากลำบากจะเดินทางออกเดินทางเข้าเนี่ยนาน ขณะเดียวกันต้องประสบปัญหาเรื่องของการส่งเสบียงอาหารน้ำดื่มที่จะสนับสนุนทีมดับไฟบางทีต้องใช้โดรนนะคะไปส่งเรื่องของอาหารนะคะไม่มีอาหารเข้าไปคือจะขนไปทั้งหมดก็ไม่เพียงพอและปฏิบัติภารกิจแต่ละครั้งนะไม่รู้ว่าต้องไปอยู่ตรงนั้นนะกี่วันค่ะ อ่ะไปดูอีกหนึ่งพื้นที่นะคะทางด้านคุณชัยพจน์จรุนพงศ์ผู้ราชการจังหวัดเลยพร้อมด้วยพันเอกประเสริฐสิงห์ขอนเขียวรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบแปด หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ไปลงพื้นที่ค่ะไปติดตามสถานการณ์การควบคุมไฟป่าภูหินยองภูสนาวแล้วก็ภูน้อยตำบลศรีสองรักอำเภอเมืองเลยค่ะหลังเกิดเหตุไฟป่าเนี่ยตั้งแต่วันที่สองมีนาคมที่ผ่านมานะคะจากภูหินยองก็ลุกลามขยายวงกว้างไปยังภูสนาวแล้วก็ภูน้อยด้วยโดยทางทหารจากมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบแปด ก็ระดมกำลังพลนะคะสรรพกำลังยุทโธปกรณ์ต่างๆมาบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานท้องถิ่นและศูนย์ส่งเสริมการควบคุมไฟป่าอุดรธานีมีทั้งเจ้าหน้าที่และก็อุปกรณ์ไปเข้าควบคุมสถานการณ์ไฟป่าด้วยการเป่าลมและกวาดใบไม้ไปใช้เป็นแนวกันไฟนะคะจนกระทั่งสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ไฟป่าไม่ให้ลุกลาม แต่ตอนนี้เรียกว่ายังต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องนะคะกังวลว่าจะเกิดลูกไฟเนื่องจากสภาพอากาศตอนนี้มันแห้งอะค่ะแล้วก็มีใบไม้สะสมตามใต้ซอกหินที่เป็นปัจจัยสำคัญทำให้เกิดไฟป่าด้วยอากาศแล้งๆแบบนี้แห้งๆแบบนี้บวกกับใบไม้นะคะก็ถือว่าเป็นเชื้อไฟอย่างดี รวมทั้งตอนนี้ต้องป้องกันเรื่องของการลุกลามสู่แหล่งท่องเที่ยวภูพุทโธค่ะอันนี้สำคัญมากนะคะในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ท่านี้การทำงานของเจ้าหน้าที่ฝั่งหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นไปด้วยความยากลำบากเนื่องจากพื้นที่มีสภาพเป็นป่าภูเขาสูงชันแล้วก็อากาศที่มันร้อนแห้งแบบนี้ก็จะมีเศษไม้ใบหญ้าแห้งทับถมเมื่อลมพัดแรงเป็นระยะระยะแน่นอนค่ะมันเอื้อต่อการลุกไหม้ของไฟป่าคือเราดับไปแล้วก็จริงแต่มีโอกาสที่มันจะปะทุขึ้นมาอีกครั้งเนื่องจากลมแรงๆแล้วก็มีเชื้อเพลิงเป็นอย่างดีซึ่งทางจังหวัดเลยเนี่ยเขากำชับให้ผู้เข้าไปร่วมภารกิจทุกคนต้องแต่งกายด้วยชุดที่รัดกุมปฏิบัติงานด้วยความระมัดระวังขณะที่องค์การบริหารส่วนตำบลศรีสองรักได้สนับสนุนนะคะในเรื่องของอาหารน้ำดื่มไว้สำหรับผู้เข้าร่วมภารกิจในครั้งนี้ด้วยค่ะก็ขอให้เจ้าหน้าที่ทุกคนปฏิบัติงานด้วยความปลอดภัยนะคะ
ค่ะ